จะยากหรือเปล่าสำหรับน้องเคที่นะ คำถามหมายเลขหกค่ะ คำถามมีอยู่ว่า เทศกาลสงกรานต์นะคะหมายถึงอะไรนะคะเทศกาลสงกรานต์หมายถึงอะไรค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เทศกาลสงกรานต์ก็หมายถึงการที่เราได้เอ่อ ส่งน้ำพระและรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ นั่นก็คือวัฒนธรรมไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มและมีความสุขกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการและผู้ใหญ่ใจดี ที่จัดงานนี้ขึ้นมา เพื่อให้น้องเคที่ได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ ไม่ติดเกมจนเกินไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห เดี๋ยวสักพักจะไปเสียบพวงมาลัยหรือเปล่าเนี่ย
เอ่อรจนาใช่ไหม
จ้ะ
แล้ว